สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว รายการนี้เป็นภาคบ่ายต่อจากภาคเช้าข่าวทะลุใหม่ที่ท่านรู้จักกันดีมาแต่เช้ามืดตีห้าครึ่ง บุญรวีก็มานั่งจุมปุกอยู่ตรงนั้นพอตอนบ่ายอาจจะเป็นบางวันนะครับบางวันอาจจะวันเว้นวันหรืออาจจะวันสองวันหรืออาจจะทุกวัน มีข่าวอะไรผมก็จะรีบ เอามาบอกกล่าวแล้วก็วิเคราะห์ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้มันเป็นข่าวลือ ไอ้ข่าวลือคือข่าวจริงข่าวจริงคือข่าวลือข่าวลือคือข่าวไม่จริงแต่เขาบอกข่าวลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข่าวจริง มิ่งขวัญหรือเจมิ่งของผมเนี่ย จะไปต่อไม่รอป้อม คือไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแบบไม่ให้เกียรติกันเลยนี่ อีมิ่งแกจะทนไม่ได้ครับ อยากจะเป็นแคนดิเดตนายกก็ถูกตีกัน ยิ่งเวลานี้กระแสของพรรค พลังประชารัฐเนี่ยพปชรเนี่ย มันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเพราะว่า งูเห่าถูกดักไปหมดไปลงรูอื่นหมดครับ จนลุงป้อม โกรธแต่ก็ทำเป็นใจดีว่าเอาเอาไปให้หมดกูจะได้ปิดพรรค จนกระทั่งวันนี้ท่านผู้ชม พี่น้องทั้งหลายสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น จุดนี้ที่นักวิเคราะห์การเมืองเขาบอกว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต้องรีบ ต้องรีบให้ น้องนอกไส้และก็น้องในไส้เนี่ย ทำอะไรก็ได้เพื่อมาช่วยกันปั่นกระแสพรรคพลังประชารัฐ แม้กระทั่งนักการตลาดตัวพ่ออย่างเจมิ่งเนี่ยมิ่งผันแสงสุวรรณเนี่ย เข้ามาอยู่ เข้ามาเชิดชิงเชิดอะไรก็แล้วแต่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐถึงขนาดยอมให้คนด่าว่า ตระบัดสัตย์ พลิกขั้วจากฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยมาอยู่ฝั่งสืบทอดอำนาจเผด็จการ ฉะนั้น เขาบอกว่าเจมิ่งอยากเล่นใหญ่อยากเป็นนายกคืออยากเล่นใหญ่ มันก็เจอเสียงโห่นอกพรรคในในพรรคครับท่านผู้ชม แบบที่นายไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าค่ายรองหัวหน้าค่ายพลังประชารัฐหักดิบพูดกันชัดๆเลยว่าบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณ แล้วเป็นไงตอนนี้ เจมิ่งก็อยู่ตกอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวเคว้งคว้างเหมือนลอยอยู่กลางทะเลเหมือนเรือรบหลวงที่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 จมดิ่งอยู่กลางทะเลเหมือนกันเอาตัวรอดหรือเปล่าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า นะหรือจะยอมตายกับคาพรรคพลังประชารัฐ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอย่างที่เราเห็นข่าวเมื่อวานเนี่ย ข่าวเมื่อวานเนี่ยที่ออกมาตีกันของรองหัวหน้าพรรค ไพบูลย์นิติตะวัน ชัดเจนครับ ท่านผู้ชม ชัดเจนว่า ไพบูลย์นิติตะวันซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคแห่งพรรคพลังประชารัฐ ออกมาแถลงเป็นงานเป็นการเลยครับ ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแต่เพียงผู้เดียว เหตุผล ที่เสนอเพียงชื่อเดียวเพราะอะไรเพราะพลเอกประวิตรเป็นเสาหลัก นะเป็นหัวหลักหัวตอเป็นเสาหลักเป็นหัวหลักหัวตอเป็นศูนย์กลางของพรรค เหมาะสมที่จะเป็น ว่าที่นายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายก หลังจากแกนนำพรรคอีกหลายคนออกมาส่งเสียงว่า ลุงป้อมคือแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว ส่วนเจมิ่งหรือมิ่งขวัญนั้น อีคิดเอาเอง คิดเอาเองไม่เกี่ยวกับกรรมการบริหารพรรคซึ่งไม่มีใครเขาหนับหนุนเลยแม้แต่คนเดียว ถามลุงป้อมลุงป้อมใบแดกก็ยังแบะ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 ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไปตกลงอะไรเขาไว้อะแล้วบอกว่าวันนี้บอกว่าไม่รู้ ส่วนเจมิ่งผมเรียกแกเจมิ่งหรือมิ่งขวัญ เสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งกรรมการคนอื่นสสคนอื่นเขาบ่ฮู้อะ เขาบ่ฮู้ พลเอกประวิตรหรือลุงป้อมก็รู้ดี ว่าการที่เสนอตรงนี้เพื่อมากันใคร มากันใครและต้องการจะสื่อสารบอกไปถึงใคร นับตั้งแต่มิ่งขวัญแสงสุวรรณเข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ ก็เท่ากับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้สลัดพลเอกประยุทธ์ให้พ้นไปจากพรรคพลังประชารัฐ อย่างเป็นทางการ ถ้าย้อนไปฟังถ้อยแถลงของพลเอกประวิตร ในวันที่ต้อนรับมิ่งขวัญเข้าพรรค นักข่าวไปถามครับท่านผู้ชม ไปถามว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่และจะเป็นแคนดิเดตนายกไหม ลุงป้อมว่าไงครับลุงป้อมว่าไงลุงป้อมว่าพลเอกประยุทธ์ไปแล้วพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว นะ เจมิ่งก็ หยิบไมค์สวนออกมาทันทีเลย สวนออกมาทันทีนะออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วซึ่งวันนั้น มิ่งขวัญก็พูดออกพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในพรรคนี้แล้ว ผมจึงเข้ามาไง ไม่ใช่เรื่องตบัดสัตว์ผมเข้ามาเพราะประยุทธ์ไม่อยู่ผมไม่เอาประยุทธ์ นะผมเกลียดประยุทธ์เมื่อประยุทธ์ไม่อยู่ผมก็ไป แต่วันนั้นน่ะเจมิ่งแกแหกโผครับเรื่องแคนดิเดตนายก ยังไม่มีใครตกลงอะไรกับใครเลยอาจจะมีการเจรจาลับกับลุงป้อมหรือเปล่าไปเจรจาลับกับน้องลุงป้อมหรือเปล่าบิ๊กปื๊ด คือพลตำรวจเอก ซึ่งเป็นน้องนะ พัชรวาทวงสุวรรณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะอีเป็นคนไปชักชวนนะ นะเฮียปื๊ดเป็นคนไปชักชวน ฉะนั้นมิ่งขวัญเนี่ยที่เข้ามาพรรคลุงป้อมเนี่ยเข้ามาไงก็มาอย่างนั้นแหละครับ นะเพราะน้องชายไป ไปเอาราชรถไปไปใส่ใส่คานหามมา คือการแถลงข่าววันแรกก็แสดงว่าโอ้ยมั่นอกมั่นใจเกินร้อยครับ นะจนทำให้ผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยเขาหมั่นไส้ครับท่านผู้ชม ฉะนั้นคนที่ทำให้มิ่งขวัญ ทิ้งโอกาสที่ตัวเองประกาศแล้วจะไปอยู่พรรคโอกาสไทยอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์เจรจากับ เจรจากับหัวหน้าพรรค ผืนป่าประเทศไทยหรือพี่ดำรงพิเดช เขาก็จัดประชุมประชุมเสียเงินเสียทองเรียกคนมาประชุม สี่ห้าร้อยคน เพื่อเปลี่ยนชื่อพรรคตามใจมิ่งขวัญคือพรรคโอกาสไทย แต่เอาละ เอาละ ฟังผมต่อไป ฟังผมต่อไปเกี่ยวกับข่าวที่ซุบซิบซุบซิบกันในวังวงสังคมชั้นสูงในวงการมงการเมืองตอนนี้ว่าเจมิ่งจะอยู่หรือไม่อยู่เจมิ่งจะไปต่อไม่รอป้อม คนที่ออกมาชักชวนอย่างที่ผมบอกปอปอ ปอที่สาม คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายแสนเลิฟของลุงป้อม นะออกมาชักชวนนะข่าวที่เป็นอย่างนี้ และเขาบอกว่าคนที่ไปคุยกับคนแดนไกลนี่ก็คือบิ๊กป๊อด นะบิ๊กป้อมไม่เคยคุย ก็ไม่เคยเจอไม่เคยคุยไม่เคยยกหูคุยกันฉะนั้นโอกาสจะเป็นไปได้ไหมที่ พลังประชารัฐจะไปรวมกับเพื่อไทย ตอนนี้เลือดไหลออกแบบประชาธิปัตย์เลยท่านผู้ชม ไหลออกเลย ย้ายไปคนนู้นก็ย้ายคือถ้าประยุทธ์ไม่อยู่เนี่ยสสมันก็คิดว่าสังกัดพรรคประยุทธ์ไม่ดีกว่าเหรอ มาสังกัดพรรคลุงป้อมหรือไปอยู่ภูมิใจไทยไม่ดีกว่ายังไงภูมิใจไทยก็เป็นรัฐบาลแน่นอน แต่ตอนนี้เรื่องของเจมิ่งมันยังไม่จบตรงนี้ เพราะออกมาด่าประยุทธ์ไว้มาก ถ้าสมมุติว่าเจมิ่งยังอยู่พรรคพลังประชารัฐ แล้วประยุทธ์ยังเป็นนายกต่อเนี่ย เจมิ่งจะมีตำแหน่งไหม นายกไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีนะมีไหม ยากครับ ธรรมนัสยังเข้ามาไม่ได้เลยพลังประชารัฐ เข้ามาก็ถูกกันเยอะแยะธรรมนัสผู้กองเขามีศัตรูเยอะในนั้นชิงดีชิงเด่นกันเยอะนักข่าวไปถามลุงป้อมว่าผู้กองธรรมนัสจะเข้าไหมลุงป้อมบอกอ้าว ก็เขามีคดีอยู่ไม่ใช่เหรอนี่คือกันนะ ผู้กองธรรมนัสจะไปเพื่อไทยเคยเป็นศิษย์เก่า อุตส่าห์บินไปหานายใหญ่ที่ดูไบ เสร็จแล้วเจรจาอะไรกันยังไงไม่รู้ก็เงียบฉี่ไปก็หมายความว่า นายใหญ่ที่ดูไบก็คงตัดสินใจอะไรไม่ได้ มันอยู่ที่นายหญิงคนเดียวในพรรคนี้ อยู่ที่นายหญิงคนเดียวนายหญิงนายหญิง yes ก็ yes เหมือนอธิบดีกรมน้ำบาดาล yes ก็ yes ไม่มอง คือว่าหมายมองข้ามหัวสสจิรายุไปเลย การเมืองมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม การเมืองมันเป็นอย่างนี้ เอาละแล้วเจมิ่งจะทำยังไงอย่างที่ข่าวลือเขาบอก อยู่พรรคพลังประชารัฐไม่มีอนาคตรัฐมนตรีก็ไม่มีโอกาสจะเป็น ผมรับประกันได้ว่ายังไง ประยุทธ์จันทร์โอชาถ้ากลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง เจมิ่งจะไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรียังไม่ได้เลย เพราะเขาเป็นคนเจ็บและฝังใจครับ ประยุทธ์นี่เจ็บแล้วฝังใจ เจ็บแล้วแค้นแล้วอาฆาต ผมเดาเอานะ ผมคิดว่าอีเป็นอย่างนั้น บุญคุณต้องตอบแทนแค้นต้องชำระ นะเมื่อด่าแกเนี่ยถามว่าแกจะเอามาเป็นรัฐมนตรีไหมมีใครสักคนไหมที่ด่าแกแล้วได้เป็นรัฐมนตรีไม่มี ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตำแหน่งว่างลงสองตำแหน่งคือรัฐมนตรีช่วยเกษตรช่วยแรงงานช่วยแรงงานแทนนฤมลช่วยเกษตรแทนผู้กองธรรมนัส ยังไม่มีใครตั้งกลับมาหลายเดือน จนกระทั่งมาเอากลุ่มปากน้ำหนึ่งคน อ่าเอาเอาเอาเสียแดกหนึ่งคนนะเอาเสียแดกธนกรหนึ่งคนเข้ามาคนของประยุทธ์หนึ่งคนเอาคนของป้อมหนึ่งคนแต่ไม่ให้คนอื่นเอาโนเนมเลย เอาโนเนมเป็นกลุ่มปากน้ำมาเลยที่เขาเสนอมาเป็นรองนายกอบจ.ปากน้ำสมุทรปราการ จะเห็นได้ว่าคนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เจ็บแล้วจำครับจริงๆไหมพี่ยุทธ พี่ยุทธต้องเจ็บแล้วจำใช่ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่ยุทธนะเป็นผมผมก็เจ็บแล้วผมก็ต้องจำเมื่อผมจำแล้วผมจะสนับสนุนคุณทำไม คุณมาอยู่ก็เรื่องของคุณคุณก็มาช่วยพรรคก็เรื่องของคุณ คุณอยากจะเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเขาจะใส่ไหมกรรมการบริหารเขาจะใส่ไหมเขาจะใส่ชื่อคุณไหมเขาจะใส่อะไรไหมซึ่งเวลานี้เขาแอนตี้คุณขนาดหนัก มันก็เลยทำให้เจมิ่งของผมน่าสงสารนะเวลานี้ กลืนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะกลับไปฝั่งประชาธิปไตยก็กลัวคนหาว่าเฮ้ยกลับไปกลับมาถลอกไปถลอกมาเสร็จแล้วมันเป็นคนไม่มีอุดมการณ์ถ้าทำอย่างนี้จะอยู่ตรงนี้ก็ตายไปก็ตายครับ นะเดินซ้ายก็ตายเดินขวาก็ตายเดินหน้าก็ไม่รู้จะเดินไงก็ต้องเดินหน้า เดินหน้า เหมือนกับที่ผู้กองธรรมนัสกำลังเดินหน้า กลับไปอยู่ที่เก่าคือพรรคเศรษฐกิจไทย อีก็ต้องคิดอย่างนี้ไปซ้ายไม่ได้ไปขวาไม่ได้ เหมือนกับเจมิ่ง นะเจมิ่งอาจจะกลับมาอยู่กับ พี่ดำรงพิเดชก็ได้ เพราะมันไม่มีทางเลือกนี่ครับ ฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอาจจะกลับมาอยู่พรรค อาจจะกลับมาอยู่พรรคโอกาสไทยที่ตัวเองตั้งชื่อมา มันก็เป็นได้แล้วมีโอกาสเป็นเยอะเป็นไปได้มากด้วย ไปซ้ายก็มีปัญหาไปขวาก็มีปัญหาฉะนั้นข่าวลือที่เขาลือกันวันสองวันเนี่ย มิ่งขวัญไปต่อหรือรอป้อม คือเข้ามาแล้วไม่ให้เกียรติมิ่งขวัญ จนขวัญหนีดีฟอครับแล้วจะอยู่ทำพ่ออะไรแล้วใช่ไหมขวัญหนีดีฟอแล้วจะอยู่ทำพ่ออะไรมิ่งขวัญก็ไม่ได้คิดจะอยู่ตรงนี้ ข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่เราคอยติดตามกันครับท่านผู้ชม อ่ะเลี้ยวเข้ามาที่เบต้ากลูแคนครับ นี่เบต้ากลูแคน เบต้า นะเบต้ากลูแคน ลิซ่าเบต้ากลูแคน นะก็เป็นแบรนด์ เป็นเบต้าแบรนด์ นะเป็นลิซ่าแบรนด์คล้ายๆกับแบรนด์ลังนก เยอะกว่าปริมาณเยอะกว่า เป็นสารสกัดจากเบต้ากลูแคน ตอนนี้ มันเพิ่งออกมาได้สักสัปดาห์หนึ่ง เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึง ในอีกไม่สองไม่ถึงสองสัปดาห์นี้ ผมบรรจุไว้สี่โหลครับ กล่องหนึ่งมีสี่โหลไอ้อย่างเนี้ย สี่โหล ขายท่านสามโหลอีกโหลแถมฟรีเอากันง่ายๆแล้วพอรับของแล้วเอาเอาแช่ตู้เย็นไว้สักสามขวดสี่ขวดนะยังไม่กินยังไม่ต้องยังไม่ดื่มยังไม่ต้องแช่ แล้วก็เวลาเปิดขวดหลายคนมาบ่นว่าเอ้ยมันเปิดยาก ในเนี้ยมันมีอากาศ วิธีเปิด ท่านกดตรงนี้ กดตรงนี้ฮะไล่ลมมันออกกดตรงนี้กดแล้วเปิด กดแล้วเปิดไม่ยากอะไรเลยนี่เห็นไหม ไม่ยากนะหลายท่านสงสัยเดี๋ยวผมจะไปสาธิตในรายการข่าวทะลุใหม่บริษัทเขาบอกมาผมไปต่อว่าเฮ้ยทำไมมันเปิดยาก ซื้อสามโหลครับใส่ไว้สี่โหลนะ แล้วท่านซื้อสามโหล อีกโหลก็แถมฟรี เหมือนกันกับเบต้ากลูแคนเบต้าวันชนิดแคปซูลนี่ เป็นเบต้าวันที่ผลิต จากเบต้ากลูแคนชนิดเข้มข้น จากการสกัดของ ยีสต์ขนมปังจากสหรัฐอเมริกาผมเลือกชนิดเข้มข้นมาเลยส่งให้โรงงานระดับ จี เอ็ม พี ของประเทศไทยที่เขาผลิตยาส่งไปต่างประเทศ ให้ผลิต ผลิตไม่มีอะไรหรอกมันมาเป็นเป็นวัตถุดิบมาแล้วเป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดมาอย่างเข้มข้น ชนิดดีอยู่แล้ว ให้บรรจุในแคปซูล ในแคปซูลแต่ต้องเป็นแคปซูลที่เป็นเกรด A เกรดดีที่สุด ขวดหนึ่งมีหกสิบเม็ด นะใครซื้อหนึ่งขวดไม่แถมถ้าซื้อสี่ขวด ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ถามว่าสี่ขวดเนี่ยแบ่งได้ไหมเอาแบ่งครึ่งได้ทีละสองขวด นะ ทีละสองขวดท่านก็จะได้คราวหลังอีกสามขวดเป็นห้าขวดเพราะซื้อสี่แถมหนึ่งไง ท่านก็ได้ห้าขวด นะลองคุยกับเจ้าหน้าที่เขาหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอผมครับท่านผู้ชม ที่หน้าจอผมมีสามหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขเอาโทรศัพท์เข้าไปแอดไลน์เข้าไปได้แล้วสั่งซื้อได้ทุกวันนะวันนี้ช่วงกลางสัปดาห์ก็ใกล้ปีใหม่แล้วซื้อเป็นของขวัญของฝากทั้งสองอย่างทั้ง แบรนด์ ลิซ่าแบรนด์ลิซ่าแบรนด์คือลิซ่าเบต้ากลูแคนที่เป็นชนิดน้ำ นะซื้อสามขวดแถมฟรีหนึ่งขวดกล่องเบ้อเริ่มเลยครับ นะส่วนเบต้ากลูแคนหรือเบต้าวันชนิดแคปซูล ก็ตอนนี้ก็ ท่านให้ความสนใจกันเยอะนะครับเพราะว่า ตามหลักวิชาการมันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับท่านแบบธรรมชาติและก็ที่สำคัญไม่มีที่ไหนเหมือนไม่มีตัวยาหรือไม่มีวัตถุที่ไหนไม่มีสารธรรมชาติตัวไหนที่เหมือนเบต้ากลูแคนเพราะมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต นอกจากสร้างภูมิต้านทานโดยธรรมชาติแล้วมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมกันในร่างกาย เช่นเชื้อราเช่นเชื้อราไวรัสปาปรสิตเชื้อราไวรัสราปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นะเซลล์เพชฌฆาตมันผลิตจากไขกระดูกสันหลังที่เขาเรียกว่า macrophage macrophage มันเป็น มันเป็นเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ ตัวนี้มันจะลอยวนอยู่ในร่างกายถ้ามันเจอไอ้เชื้อราเชื้อไวรัสเชื้ออะไรเนี่ยมันปลาดเข้าไปเกาะจับกินครับ ทำให้เซลล์พวกนี้ ทำให้เซลล์พวกนี้ที่เป็นเซลล์ที่มันไม่ได้รับเชิญเนี่ยสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะตายหมดครับมันเกาะ เกาะเกาะนิ่งเลยแล้วทำให้ไอ้พวกนี้ฝ่อไปเลย ไวรัสราปรสิตฝ่อไปเลยครับเหมือนเซลล์มะเร็งนี่ฝ่อไปเลย อ่านี่คือผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียมหาลัยชั้นนำของโลกที่มีหลายพันรายงานเป็นพันๆรายงานนะ แล้วเขาก็ยืนยันว่ามันดีที่สุดในโลก ดีที่สุดในโลกเหมือนกับตำราที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเล่มนี้ นี่ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์ค้นพบ อย่างนี้ด้วยฮะคนระดับปลัดกระทรวงเป็นนายแพทย์เป็นนักวิจัยดีเด่นบอกดีที่สุดในโลก นะก็เอาละก็มาแนะนำกันครับท่านผู้ชม วันนี้รายการบุญรวีตีข่าวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ